การปราบปรามการฟอกเงินกันต่อเลยนะคะ ทางด้านกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ก็ได้คุมเข้มป้องกันกลุ่มนายทุนแสวงหาผลประโยชน์ฟอกเงินในสหกรณ์ค่ะ
แล้วก็ได้มีการตั้ง
นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดเผยว่าได้เร่งเดินหน้าป้องกันปัญหากลุ่มนายทุนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์และฟอกเงินในสหกรณ์
คณะทำงานคณะย่อยนะครับขึ้นมา เป็นคณะทำงานที่ประกอบไปด้วยกระทรวงเกษตรเองแล้วก็กระทรวง แล้วก็ประเทศ
โดยร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.และกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ให้ร่วมตรวจสอบไม่ให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกเข้ามาลงทุนในสหกรณ์ด้วยวงเงินมากผิดปกติ เพื่อป้องกันการฟอกเงิน นอกจากนี้ยังได้จัดทำโครงการสหกรณ์สีขาว โดยเน้นให้สหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานมากกว่า 1,000 ล้านบาทที่มีอยู่ทั่วประเทศ 314 แห่ง เข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ เพื่อแสดงถึงการดำเนินงานสหกรณ์ด้วยหลักธรรมาภิบาลที่มีความโปร่งใส ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกสหกรณ์ค่ะ สำหรับสหกรณ์ที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกให้เป็นสหกรณ์สีขาวแล้วจะได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองเป็นรายปี เปรียบเสมือนใบรับรองเพิ่มความเชื่อมั่นให้สถาบันการเงินต่างๆด้วย
ผมถือว่าตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ทำให้สังคมได้เห็นนะครับ ว่าสหกรณ์มีการพัฒนามากขึ้นเรื่องของความโปร่งใส เรื่องของธรรมาภิบาล เพราะว่าในที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นภาพสหกรณ์บางภาพที่ทำให้สังคมไม่สบายใจ จากนี้ไปเนี่ยนะครับ เราก็จะขับเคลื่อนรวมทั้งเรื่องของการพัฒนาธุรกิจกับการสร้างความโปร่งใสของสหกรณ์เนี่ยให้มีความสมดุลและทำให้สังคมเนี่ยสามารถมีความศรัทธาและเชื่อมั่นกับสหกรณ์ได้อีกครับ
คุณผู้ชมคะ